บีบหัวใจที่สุด เปิดคำพูดน้องเวทมนต์หลังลุ้นปล่อยตัวใบเตย ในวันนี้ สิบห้า พฤศจิกายน ศาลฎีกาได้พิจารณาแล้ว เห็นควรนัดไต่สวนคำร้อง ขอปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยนางสาวสุธีวัน กุญชร หรือใบเตยในคดีฉ้อโกงแชร์ ลูกโซ่ Forex ทรี ดี โดยลุกน้องชายของใบเตยได้โพสต์คลิปของน้องเวทมนต์ลงใน TikTok ที่พบว่าน้องเวทมนต์นั้นเอาตัวต่อรูปครอบครัวมาต่อเล่นให้สมบูรณ์ และก็มีบางช่วงบางตอนที่มีบทสนทนาชวนน้ำตาไหลกับคำพูดของน้องเวทมนต์ โดยน้องเวทมนต์นั้นได้พูดว่าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ด้านลุกนั้นก็ถามว่าใครคะ น้องเวทมนต์ก็ตอบว่าแม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว ด้านลุกนั้นก็ได้ถามต่อว่าใครมาเบบี เวทมนต์ก็ตอบว่าอยากเจอพรุ่งนี้ก็มาแล้วค่ะจริงเหรอ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มาล่ะ น้องเวทมนต์ก็บอกว่าถ้าไม่มาโดนตี
ใครคะ
แม่เตยกับป๊าป๊าพรุ่งนี้ก็มาแล้ว
ใครบอกเบบี้
ซึ่งงานเนี่ยก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อาทิขอให้ศาลโปรดพิจารณาให้ใบเตยได้รับการประกันตัว ขอให้นางได้ออกมาดูแลลูกและทำหน้าที่แม่ ขอให้แม่ใบเตยนั้นอยู่กับหนูเร็วๆนะคะ คนสวยขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีนะ เวทมนต์ เป็นต้น ยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ